มาแล้วคอไอดีสำหรับรถหัวฉีด สำหรับรถหัวฉีด4วาล์วแล้วก็รถคาบู4วาล์ว หรือว่าจะเป็นรถวิบากก็ได้ครับเป็นงานสร้างงานปั้นขึ้นมาครับ เชื่อมปอกตัดต่อนะครับแล้วก็ถ้าเป็นใส่รถคาบูก็จะมีหัวฉีดด้วยนะครับแล้วก็ มีปอดอยู่ด้านหลังด้วยครับเพื่อลดอาการแบบช่วงต้นเนี่ยเร่งแล้ววอดนะครับรถมีอาการสะดุดในรถ4วาล์วนะครับเพราะว่ารถ4วาล์วมันติดรอบสูง เนี่ยครับเป็นงานต้นแบบนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วจะเป็นงานหล่อครับเดี๋ยวได้ขายกันแน่นอนครับโปรดติดตามเร็วๆนี้ครับ เนี่ยครับภาพคร่าวๆก่อนครับอยู่ทรงประมาณนี้แหละ ใครคนไหนสนใจก็สามารถสั่งจองได้นะครับ อยู่ที่ราคาไม่บอกนะครับแต่ว่าไม่เกิน 1,000 บาทแน่นอนครับ โอเคครับรู้เรื่อง จวดๆขวากๆไปด้วยครับ